เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้สิ่งที่เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับในเรื่องของสุขภาพวันนี้ที่ผมนำมาฝากนะครับเป็นเรื่องของการใช้ยาหยอดตาอย่างถูกวิธีนะครับทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับวันนี้จัดทำและเผยแพร่ความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับสำหรับวิธีการใช้ยาหยอดตาให้ถูกวิธีมีดังนี้นะครับ 1. ควรจะล้างมือให้สะอาดนะครับ 2. เปิดฝาครอบขวดยาออกโดยวางให้ฝาหลอดหงายขึ้นนะครับ 3. นอนหรือนั่งเงยหน้าขึ้น 4. ค่อยๆใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงเปลือกตาล่างลงมาให้เป็นกระพุ้งและเหลือบตาขึ้นข้างบนนะครับ 5. หยอดตา1หยดลงไปในกระพุ้งของเปลือกตาล่างระวังอย่าให้ปลายหลอดสัมผัสถูกตาขนตาเปลือกตามือหรือสิ่งใดๆ 6. ปล่อยมือจากการดึงเปลือกตาล่างและอย่ากระพริบตาสักครู่อย่างน้อย30วินาทีหรืออาจหลับตาเบาๆสักครู่นะครับ 7. ปิดฝาให้สนิทนะครับ ครับและนี่ก็คือความรู้ในเรื่องของวิธีการใช้ยาหยอดตาอย่างถูกวิธีนะครับจัดทำและเผยแพร่ความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี